titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ภาพยนตร์ซีซั่นของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2025 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ปัจจุบันผู้ที่ติด 6 อันดับแรก ได้เริ่มแข่งขันกันเพื่อชิงอำนาจในตรุษจีนปี 2025 ซึ่งเป็นภาพยนตร์มหากาพย์ในตำนานระดับชาติเรื่องเฟิงเซินภาค 2 และภาคต่อของแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศของแอนิเมชันประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน เรื่องเนจา เด็กชายปีศาจในทะเล ภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ เรื่องมังกรหยก วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผลงานใหม่ในภาคต่อของถังดีเทคทีฟ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นตลกระทึกขวัญ เรื่องถังดีเทคทีฟ ปี 1900 หนังสงครามโลกครั้งที่ 3 ภาพยนตร์แนวสงครามทหาร Operation Dragon และภาพยนตร์แอนิเมชันสำหรับครอบครัวเรื่อง Bear in Fate Restart the Future ภาพยนตร์ทั้ง 6 เรื่องนี้ ครอบคลุมแนวแฟนตาซี ระทึกขวัญ การทหาร ศิลปะการต่อสู้ แอนิเมชันและประเภทอื่น ๆ โดย 5 ใน 6 เรื่อง เป็นภาคต่อของซีรีส์ IP สงคราม IP และยังเป็นภาพยนตร์ที่โดดเด่นของภาพยนตร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิของปีนี้อีกด้วย นอกจากรากฐานทางทรัพย์สิน ทางปัญญาที่แข็งแกร่งแล้ว ยังนำเสนอในประเภทที่หลากหลาย ด้วยเนื้อหาพิเศษที่มีเนื้อหาสูง ความดึงดูดใจจากผู้สร้างหลัก และความสำคัญของตารางงานที่เพิ่มขึ้น โดยทั่วไป คนในวงการเชื่อว่าบ็อกซ์ออฟฟิศของหนังเทศกาลฤดูใบไม้ผลิคาดว่าจะถึงจุดสูงสุดใหม่ ซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับตลาดภาพยนตร์ปีนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะในภาพยนตร์เรื่องดัง หลังจากผ่านไป 5 ปี ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องเนจา The Devil Boy Hawk in the Sea ภาพยนตร์เรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของเนจาและโอปิง แม้ว่าวิญญาณของพวกเขาจะได้รับการช่วยเหลือหลังจากภัยพิบัติ แต่ก็ยังตกอยู่ในอันตรายที่จะสูญเสียจิตวิญญาณของพวกเขา ไทอี่เจินเหรินวางแผนที่จะใช้ดอกบัวเจ็ดสี เพื่อปรับร่างกายของพวกเขา และเนจา ภาคก่อน ตอน The Devil Boy Come to the World ที่ออกฉายในปี 2019 ได้ทำรายได้มากกว่า 5,000 ล้านหยวน หรือ 23.208 พันล้านบาท ซึ่งครองอันดับหนึ่งในบ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์แอนิเมชันในประวัติศาสตร์ของภาพยนตร์จีน ภาคต่อของเนจา เด็กชายปีศาจในทะเล สร้างขึ้นโดยทีมงานดั้งเดิมของผลงานก่อนหน้านี้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มที่ในการผลิตและจำนวนช็อตเอฟเฟกต์พิเศษ เกินจำนวนช็อตทั้งหมดในหนังทั้งเรื่องของงานก่อนหน้านี้ ผู้เขียนบทและนักวิจารณ์ภาพยนตร์ซ่งฟางจินเชื่อว่าเมื่อดูจากตัวอย่างแล้ว ส่วนที่สองนี้ถือได้ว่าสมบูรณ์มาก เนจาเป็นตัวละครที่ได้รับความนิยม เป็นอันดับสองในสายเลือดในตำนาน รองจากซุนหงอคง เมื่อเทียบกับภาคแรกในช่วงฤดูร้อนปี 2022 ความคาดหวังของตลาดสำหรับเฟิงเซินภาค 2 นั้น สูงกว่าเฟิงเซินภาคแรก เฟิงเซินภาค 2 บอกเล่าเรื่องราวของไทชิเหวินจง ที่เป็นผู้นำเติ้งชันอีนายพลทั้งสี่ของตระกูลโม่และกองทัพอิน ชางและอื่นๆของซีฉี การสู้รบเพื่อปกป้องซีฉีที่เกือบจะแตกสลาย เรื่องราวและตัวละครในภาคที่ 2 มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เอฟเฟกต์ภาพและฉากแอคชั่นได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มที่ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่เพียงแต่มีฉากแอคชั่นสงครามเช่น การซุ่มโจมตีในหุบเขา และกองทหารที่เข้าใกล้เมืองเท่านั้น แต่ยังมีภาพแฟนตาซีเช่น เวทมนต์แห่งนางฟ้า และความช่วยเหลือของสัตว์ในตำนาน เฟิงเซิน เป็นเรื่องราวแฟนตาซีแบบดั้งเดิมของจีนและสายเลือด ของตัวละครก็คุ้นเคย และเป็นที่นิยมสำหรับผู้ชม ความสำเร็จของภาพยนตร์ประเภทนี้ จะช่วยกระตุ้นตลาดภาพยนตร์ และฟื้นฟูความมั่นใจของผู้ชม ทั้ง Detective เป็นหนังที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของผู้กำกับเฉินสี่เฉิง ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ภาพยนตร์ 3 เรื่องแรกทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศสะสม 8.743 พันล้านหยวน โดย Detective Chinatown ภาคก่อนอยู่ในอันดับที่ 7 ในรายชื่อบ็อกซ์ออฟฟิศของจีน ประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศ 4.523 พันล้านหยวน ทั้ง Detective 1900 เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในย่านไชน่าทาวน์ของซานฟรานซิสโก ในปี 1900 โดยได้บอกเล่าเรื่องราวของนักล่าชาวจีน อินเดียนกุยและชายหนุ่ม ที่กำลังศึกษาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา ฉินฟู ซึ่งบังเอิญพบกันเนื่องจากคดีหนึ่ง จึงได้ก่อตั้งทีม นักสืบไชน่าทาวน์และเริ่มการเดินทางของนักสืบสุดฮานำแสดงโดยหวังเป่าเซียง หลิวเห่าหราน โจวเหวินฟ้า และไปเก๋อที่ได้รับการคาดหวังอย่างสูง ภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้าของภาพยนตร์ทั้ง 3 เรื่องข้างต้น ล้วนแต่ได้รับความนิยมและมีชื่อเสียงอย่างสูง และคาดว่าจะดึงดูดผู้ชมได้มากขึ้น คุณเราชูกวง ประธานสมาคมวิจารณ์ภาพยนตร์แห่งประเทศจีน ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า นอกจากนี้ยังมีหนังเรื่องมังกรหยกที่มีผู้เล่นตัวจริงที่สร้างสรรค์ที่มีความแข็งแกร่งมากและยังได้รับความนิยมอย่างสูงจากตลาดอีกด้วย หนังเรื่องมังกรหยกเป็นการกลับมาสู่ภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้ของผู้กำกับฉีเคออีกครั้ง หลังจากผ่านไปหลายปีและยังเป็นครั้งที่สองที่เป็นผลงานคลาสสิกของคุณกิมยงที่ได้รับการดัดแปลงสำหรับจอภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านซึ่งรับบทเป็นก๊วยเจ๋งและจวงตาเฟยรับบทเป็นอึ้งยงก๊วยเจ๋งเป็นตัวแทนผู้กล้าหาญที่รับใช้ประเทศชาติและประชาชนได้รวบรวมกองกำลังศิลปะการต่อสู้ของที่ราบภาคกลางเพื่อปกป้องเมืองเซียงหยางเมื่อภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้โดยทั่วไปอ่อนแอลงการเกิดขึ้นของภาพยนตร์ศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิมนั้นได้ถือเป็นสัญญาณที่มีคุณค่าคุณซ่งฟางจินกล่าวว่า Operation Dragon ซึ่งกำกับโดยคุณหลินเจ้าเซียนและนำแสดงโดยหวงเสียน อีซือและคนอื่นๆ Operation Dragon เป็นผลงานภาคต่อของ Operation Red Sea และเป็นภาพยนตร์แอคชั่นสงครามขนาดใหญ่ ภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้านี้กลายเป็นแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศในปี 2018 ด้วยรายได้บ็อกซ์ออฟฟิศทะลุ 3.652 พันล้านหยวน Operation Dragon มุ่งเน้นไปที่กองกำลังรบใต้น้ำของกองทัพเรือสมัยใหม่ เรื่องราวเกี่ยวกับกองกำลังใต้น้ำและทีมดราก้อนที่ทำการต่อสู้ที่ยากลำบากด้วยกันซึ่งแตกต่างจากภาพยนตร์ใต้น้ำเรื่องก่อนๆ Operation Dragon เป็นการถ่ายทอดการต่อสู้อันน่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นจริงภายในเรือดำน้ำนิวเคลียร์เมื่อประกอบกับอุปกรณ์ที่สดใหม่และอาวุธไฮเทคจะนำประสบการณ์ภาพและเสียงที่น่าตกตะลึงมาสู่ผู้ชมแอนิเมชันเรื่อง Bear in Fate มีผู้ชมมาเยี่ยมชมบ่อยครั้งในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆทุกวัย Bear in Fate Restart the Future ถือเป็นภาพยนตร์หลักเรื่องที่ 11 ในซีรีส์นี้และเป็นบทสุดท้าย ของ 5 บทของนิยายวิทยาศาสตร์เรื่อง Bear in Fate ในภาพยนตร์เรื่องนี้เบสเฉียงเสียงตาและเสียงเอ๋อได้พบกับเซียวเหลียงในอนาคตและพวกเขาก็เดินทางไปทั่วโลกด้วยกันในอีก100 ปีต่อมาตั้งแต่ปี 2014 บ็อกซ์ออฟฟิศสะสมของ Bear in Fate ทะลุ 6,000 ล้านหยวน Bear in Fate ตอน Reversing Time and the Space ซึ่งออกฉายในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2024 ได้กลายเป็นแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศประจำปี ด้วยบ็อกซ์ออฟฟิศ 1.983 พันล้านหยวน เราชูกวงกล่าวว่า Bear in Face มีฐานผู้ชมที่มั่นคงมาโดยตลอด โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ชมแบบครอบครัว ซึ่งสามารถดึงดูดผู้ชมแบบ1ต่อ2และ2ต่อ4ได้ ในแผงขายของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณลักษณะที่ใหญ่ที่สุดของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ล้วนแต่เป็นภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์จำนวนมาก คุณภาพโดยรวมของอุปทานที่สูง ที่มีความสามารถในการครอบคลุมผู้ชมภาพยนตร์ทุกประเภท และการสนับสนุนจากผู้ชมในวันหยุดยาว 8 วัน ซึ่งเรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในประวัติศาสตร์ คุณเฉินจิน นักวิเคราะห์ข้อมูลของ Beacon Professional Edition กล่าวเมื่อวิเคราะห์แนวโน้มโดยรวมของภาพยนตร์ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิว่า ก่อนอื่นเลย ภาพยนตร์ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เป็นภาพยนตร์ที่มีทุนสร้างสูง และยังมีภาพยนตร์ที่ทำรายได้มหาศาล ด้วยเอฟเฟกต์พิเศษมากมาย ในปัจจุบัน ภาพยนตร์ทั้ง 6 เรื่อง ที่กำหนดเป็นประเภทภาพยนตร์ที่เน้นเรื่องประสบการณ์ภาพและเสียง ซึ่งแตกต่างไปจากแผงขายของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2024 ที่เน้นอารมณ์และตลกอย่างเห็นได้ชัด ประการที่ 2 ตารางเทศกาลฤดูใบไม้ผลินี้ เต็มไปด้วยประเภทต่างๆที่ครอบคลุม เป็นหนังในตำนาน หนังสงคราม หนังแอคชั่น หนังตลก ระทึกขวัญ ศิลปะการต่อสู้ แอนิเมชันและประเภทอื่นๆ ประการที่ 3 รากฐานทางทรัพย์สินทางปัญญา ล้วนแต่มีความแข็งแกร่งมากเช่น เนจา ตอนเด็กชายปีศาจในทะเล และเฟิงเซินภาค 2 ตอนศึกซีชี ที่อาศัยทรัพย์สินทางปัญญา และหนังในตำนานคลาสสิกของจีน ที่อาศัยทรัพย์สินทางปัญญา ของศิลปะการต่อสู้ของคุณกิมยง ทั้ง Detective 1900 และ Bear in Face Restart the Future เป็นทรัพย์สินทางปัญญาดั้งเดิม และหนังทั้ง 5 เรื่องนี้ ได้รับการเปิดตัวมาอย่างต่อเนื่อง ยกเว้นหนังเรื่องมังกรหยก ซึ่งเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ของผู้กำกับฉีเคอที่ฟื้นคืนโลกศิลปะการต่อสู้ของคุณกิมยง ภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ ล้วนแต่เป็นภาคต่อของหนังดัง ของผลงานซีรีส์และภาพยนตร์เรื่องก่อนๆ ก็ล้วนแต่ทำรายได้ได้ดีในบ็อกซ์ออฟฟิศและได้รับการบอกเล่าแบบปากต่อปาก ซึ่งเป็นการวางรากฐานสำหรับความสนใจก่อนการเผยแพร่ จากข้อมูลการประชาสัมพันธ์ แบบเรียลไทม์ของ Beacon Professional Edition ภาพยนตร์เทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2025 มีผู้ชมใหม่มากกว่า 2.18 ล้านราย ตั้งแต่ 90 วันก่อนฉาย ไปจนถึง 17 วันก่อนฉาย ซึ่งเป็นการสร้างสถิติใหม่สำหรับผู้ชมหน้าใหม่ ที่ต้องการรับชมในช่วงเวลาดังกล่าว ของช่วงเวลาเดียวกันในประวัติศาสตร์ มังกรหยก เนจาและเฟิงเซิน อยู่ใน3อันดับแรก ที่มีคนอยากดูก่อนการเปิดตัว เฟิงเซินภาค 2 และมังกรหยก ซึ่งมีจำนวนคนอยากดูสะสม สูงเกิน 1 ล้านคนเป็นครั้งแรก หากคุณต้องการเห็นว่าความนิยมมีความสัมพันธ์เชิงบวกอย่างมาก กับ Box Office Presale ของแผงขายเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ มีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นในช่วง Presale และการแข่งขันจะรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว และคุณเฉินจิงยังได้วิเคราะห์อีกว่า เมื่อพิจารณาจากข้อมูลสัดส่วนของผู้ชมภาพยนตร์ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผู้ชมที่เป็นผู้หญิงมักจะทำผลงานได้ดีในช่วงเวลานี้ ในปีนี้ ผู้ชมที่เป็นผู้หญิงยังคงครองตลาด ยังคงครองตำแหน่งที่โดดเด่นต่อไป จากข้อมูลของ Beacon Professional Edition ผู้หญิงมากกว่า 60% ต้องการชมภาพยนตร์ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิทั้ง 6 เรื่อง เทศกาลฤดูใบไม้ผลิมักเป็นช่วงวันหยุดที่มีผลงานทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศสูงสุดในจีน และสามารถสร้างรายได้เกือบ1ใน 5 ของบ็อกซ์ออฟฟิศประจำปีใน 7 หรือ 8 วัน เนื่องจากเป็นช่วงการขายที่ใหญ่ที่สุดของปี ยอดขายในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิจึงเรียกได้ว่าเป็นของขายดี มีภาพยนตร์ 22 เรื่อง ในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน ที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศมากกว่า 3,000 ล้านหยวน ครึ่งหนึ่งมาจากช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ภาพยนตร์ที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศ 4 ใน 5 อันดับแรกในปี 2024 ก็มาจากเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ตลาดเทศกาลฤดูใบไม้ผลิมีความครอบคลุมอย่างมาก และภาพยนตร์เชิงพาณิชย์ประเภทต่างๆ เช่น ตลก แอคชั่น นิยายวิทยาศาสตร์ ดราม่า หนังประวัติศาสตร์ สงคราม แฟนตาซี และเครื่องแต่งกายโบราณ ต่างก็ได้รับความนิยม ปัจจุบันมีภาพยนตร์ 6 เรื่อง ที่กำหนดไว้สำหรับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยก่อนหน้าเล็กน้อย จากมุมมองของการประชาสัมพันธ์ และวงจรการจัดจำหน่าย ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้นั้น ยาวนานกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเล็กน้อย ปัจจุบัน สงครามการตลาดสำหรับภาพยนตร์ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และผู้ผลิตภาพยนตร์ได้ใช้โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มวิดีโอสั้น โรดโชว์แบบออฟไลน์เป็นต้น เพื่อเพิ่มการมองเห็นของภาพยนตร์ของพวกเขา หนังเรื่องมังกรหยกมีผู้ค้นหาที่มาแรงมากกว่า 100 ครั้ง บนเวยปอ เนื่องจากได้รับความนิยมอย่างสูง จากนักแสดงนำอย่างเสี่ยวจ้าน ทั้งดีแท็กทีม 1900 และเฟิงเซินภาคซอง เป็นผู้นำในหัวข้อโต้อิน ตามมาด้วยมังกรหยก เนื่องจากภาพยนตร์แอนิเมชันมีเพียง2เรื่อง โดยเนจา มีคุณสมบัติที่เป็นมิตรกับครอบครัวที่ด้อยกว่า แบร์อินเฟส แต่มีสัดส่วนที่มากกว่าของผู้ชมคนหนุ่มสาว จากโปรไฟล์ผู้ชมนี้ สตูดิโอภาพยนตร์จึงได้เลือกเส้นทางการประชาสัมพันธ์ ที่เน้นความรู้สึกทางออนไลน์ บนแพลตฟอร์มวิดีโอสั้น บทกวีตลก คำถามเชิงนามธรรม เกี่ยวกับวิธีการสร้างกระแส มีมอินเทรนด์ บัญชีโต้อินอย่างเป็นทางการ มีเนื้อหาไม่มากนัก และโครงเรื่องไม่ชัดเจน มีแต่ความรู้สึกมีชีวิตที่ล้นหลาม หมายถึงสังคมที่ตรงไปตรงมา เกี่ยวกับทัศนคติ เนื้อหาทางการตลาดที่มีการจัดการอย่างรอบคอบ ส่งผลให้ได้รับการตอบรับข้อมูลอย่างดีเยี่ยม สำหรับเนจา ปัจจุบัน บัญชีโต้อินอย่างเป็นทางการของภาพยนตร์ มีจำนวนการกดไลค์สูงถึง 4 ล้านครั้ง ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดสำหรับภาพยนตร์ในช่วงเวลาเดียวกัน Enlight Media ได้วางแผนผลิตภัณฑ์ดัดแปลงมากมายสำหรับผู้ชม รวมถึงของเล่นทันสมัย ฟิกเกอร์ รูปปั้นเป็นต้น เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนกลุ่มต่างๆ นอกจากการโปรโมทออนไลน์แล้ว โรดโชว์ออฟไลน์ยังเป็นเครื่องมือทางการตลาดสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ ในการเข้าถึงผู้ชมเป้าหมาย และเพิ่มการบอกต่ออีกด้วย ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เฟิงเซินภาคซอง เป็นผู้นำในการเปิดโรดโชว์ทั่วประเทศ ใน 8 เมืองได้แก่ การต่อสู้ครั้งแรก เริ่มที่เมืองเจิ้งโจว มณฑลเหอหนาน นอกเหนือจากการโต้ตอบกับผู้ชมแล้ว ผู้กำกับอูเออร์ซาน ยังได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เหอหนาน เพื่อตรวจสอบต้นกำเนิดทางวัฒนธรรม ของอุปกรณ์ประกอบฉาก เครื่องแต่งกาย และรูปทรงในไตรภาค แห่งเหล่าทวยเทพ เพื่อกระตุ้นพลังการบริโภค ของตลาดภาพยนตร์ในช่วงปลายปี และต้นปีอย่างต่อเนื่อง และตอบสนองความต้องการการชมภาพยนตร์ ตลาดทุนค่อนข้างมองโลกในแง่ดี เกี่ยวกับผลการดำเนินการของบ็อกซ์ออฟฟิศในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ นักวิเคราะห์ของคาเทจูนันเชื่อว่า เทศกาลฤดูใบไม้ผลิได้รับการพิสูจน์แล้วว่า สามารถรองรับภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศมากกว่า 4,000 ล้านหยวน ภาพยนตร์ยอดนิยมประจำปีนี้จะเข้าฉายอย่างเข้มข้น และอาจมีภาพยนตร์ 3-4 เรื่อง ที่ทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศคาดว่าจะทำรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศมากกว่า 3,000 ล้านหยวน จากการวิเคราะห์โดยบุคลากรที่เกี่ยวข้องของ CICC คุณลักษณะและความเอาใจใส่ก่อนการฉายของภาพยนตร์ที่มีกำหนดฉาย ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2025 นั้น ค่อนข้างสูงมาก ความหลากหลายของประเภท และเนื้อหาในด้านอุปทาน ก็สามารถตอบสนองความต้องการของผู้ชมได้อย่างเต็มที่ เมื่อเทียบกับภูมิหลังนี้ ความต้องการของผู้ชมในการชมภาพยนตร์ คาดว่าจะได้รับการปลดปล่อยอย่างเต็มที่ และจำนวนผู้ชมภาพยนตร์ ก็มีศักยภาพในการเติบโต ซึ่งบริษัทคาดการณ์ว่า บ็อกซ์ออฟฟิศในช่วง 8 วันรวมค่าบริการ จะอยู่ที่ประมาณ 8.8 พันล้านหยวน เพิ่มขึ้น 9.7% เมื่อเทียบกับช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิในปี 2024 และคาดว่าจะสร้างสถิติใหม่ อย่างไรก็ตาม จะต้องได้รับความสนใจเป็นพิเศษ กับความจริงที่ว่า ยิ่งบ็อกซ์ออฟฟิศในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิดีขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะนำตัวแปร และความยากลำบากมาสู่การเติบโตของบ็อกซ์ออฟฟิศตลอดทั้งปีมากขึ้นเท่านั้น เนื่องจากหลายครอบครัวอาจมีการใช้จ่าย ด้านการบริโภคภาพยนตร์ของปี ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและมีแนวโน้มที่น้อยลงในวันธรรมดา มีรายงานว่าความยาวเฉลี่ยของภาพยนตร์ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปีนี้ เกิน 137 นาที สร้างสถิติใหม่ให้กับภาพยนตร์ ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์จีน คุณหวังชู หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการของหวังเติ้งเทา Professional Edition ได้กล่าวเป็นการเฉพาะว่า ภาพยนตร์ที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม และมีราคาตั๋วต่ำที่สุด ยังคงเท่าเดิมในปีที่แล้ว นอกจากนี้ ภายใต้คำแนะนำของ State Film Administration รัฐบาลท้องถิ่น สำนักงานภาพยนตร์ ผู้ผลิตภาพยนตร์และผู้ซื้อตั๋ว เนื่องจากการอุดหนุนการบริโภคของแพลตฟอร์ม และการอุดหนุนตั๋วแพลตฟอร์ม ราคาตั๋วปัจจุบันสำหรับผู้ชม จึงมีราคาไม่แพงมากนัก ในโรงภาพยนตร์บางแห่ง สามารถซื้อภาพยนตร์หลายเรื่อง ได้ในราคา 19.9 หยวน 92.37 บาท ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าการเพิ่มขึ้นของจำนวน ก็ไม่ได้ทำให้ราคาเพิ่มขึ้น ในวันที่ 25 มกราคม ช่อง CCTV ได้เผยแพร่วิดีโอตัวอย่างใหม่ และกล่าวว่าภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก ซึ่งจะเข้าฉายในวันตรุษจีน ได้ปล่อยตัวอย่างพิเศษสำหรับ Iron Blood Heart และอยู่ระหว่างการขายล่วงหน้า ท่วงทำนองที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้ง ปลุกความฝันศิลปะการต่อสู้ในใจของผู้คนนับไม่ถ้วน ก๊วยเจ๋งและอึ้งยง เป็นคู่รักคู่หนึ่งที่พบกันบนยอดเขา ไล่ตามทุ่งหญ้าไปทุกทิศทุกทาง ในทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ไม่กลัวหิมะ และน้ำค้างแข็งมาปะทะหน้า ยิงนกอินทรีชักคันธนูและควบม้าไปนอกกำแพงเมืองจีน ภูมิใจและไม่เคยเบื่อชีวิตนี้ บุตรชายและบุตรสาวของเจียงหู ผู้กล้าหาญและอ่อนโยน วิดีโอนี้ทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ วีรกรรมอันกล้าหาญและความรักอันยาวนาน ในโลกศิลปะการต่อสู้อย่างเป็นรูปธรรม และเสี่ยวจ้านยังได้แชร์ออกไปว่า บุตรและธิดาของโลก ผู้กล้าหาญและอ่อนโยน จากภาพตัวอย่าง ก๊วยเจ๋งมีคู่รักในวัยเด็ก และคู่รักที่เคียงบ่าเคียงไหล่เป็นตลอดทาง ที่มาคู่กันทั้งชีวิตและความตาย มองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อก๊วยเจ๋งอยู่ในทุ่งหญ้าของมองโกเลีย กับคู่รักในวัยเด็กของเขา เขาสวมเสื้อผ้าที่ดีกว่า เขามีเข็มขัดทองคำ และแม้แต่อานม้าก็ประดับด้วยอัญมณี หลังจากกลับมาสู่ราชวงศ์ซ่งในตอนใต้ เขาได้เดินทางไปกับคู่รักที่เขาปรารถนา ที่จะใช้ชีวิตร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน เสื้อผ้าของก๊วยเจ๋งก็เปลี่ยนไป แม้ว่าเสื้อผ้าที่ขาดรุงริง และใบหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความหยาบกราน แต่ก็ไม่ได้เบี่ยงเบนความสนใจไปจากรูปลักษณ์ที่กล้าหาญของเขา แต่พวกเขายังแสดงให้เห็นว่า เขาได้ละทิ้งทุกสิ่งในทุ่งหญ้า ระหว่างทางสู่จุดยอดเขาแห่งอำนาจ ดินแดนที่มีอำนาจเหนือกว่าของเจงกิสข่าน แผ่ขยายไปทั่วยุโรป เอเชียและแอฟริกา ซึ่งเป็นอาณาจักรขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถจินตนาการได้ ในเวลานั้น ราชวงศ์ซ่งใต้มีขนาดเล็กมากและอันตรายมาก เขามีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะจากไป และเขาต้องเตรียมพร้อมที่จะตายและอุทิศตัวเองให้กับมัน ดังนั้นนี่จึงทำให้ก๊วยเจ๋งกลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ตามข้อมูลแพลตฟอร์มออนไลน์ ณ เวลา 11:47 น.ของวันที่ 25 มกราคม ยอดจองบ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์ เรื่องมังกรหยก ทะลุ 222 ล้านหยวนแล้ว หรือ 1.030 พันล้านบาท ขึ้นสู่ 10 อันดับแรก ในประวัติศาสตร์ของบ็อกซ์ออฟฟิศทั้งหมดที่ขายล่วงหน้าของจีน จากข้อมูลของ Beacon Professional Edition ตอนนี้ยอดขายบ็อกซ์ออฟฟิศของภาพยนตร์ใหม่สำหรับเทศกาลฤดูใบไม้ผลิตามรายงานของ Beacon Professional Edition บ็อกซ์ออฟฟิศขายล่วงหน้าของหนังใหม่ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2025 มียอดทะลุ 100 ล้านหยวน หรือ 462.28 ล้านบาท และในเวลา 16:49 น.ของวันที่ 27 มกราคม สร้างสถิติบ็อกซ์ออฟฟิศเปิดขายเร็วที่สุด ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิสูงเกิน 800 ล้านหยวน หรือ 3.714 พันล้านบาท ในบรรดาหนังดังทั้งหมด มังกรหยกมีบ็อกซ์ออฟฟิศขายล่วงหน้ากว่ารายได้กว่า 278.527 ล้านหยวน หรือ 1.293 พันล้านบาท ขึ้นอันดับหนึ่ง เนจา เด็กปีศาจในทะเล และถังดีเทคทีฟ 1900 ขึ้นอันดับ 2 และ 3 ตามลำดับ ด้วยยอดจองเกือบจะแตะ 150 ล้านบ็อกซ์ออฟฟิศ หรือ 696.42 ล้านบาท นอกจากนี้ เฟิงเซินภาค 2 ยังครองอันดับ 128.064 ล้านหยวน หรือ 594.56 ล้านบาท จนถึงตอนนี้มีเพียงภาพยนตร์ 4 เรื่องที่ทำยอดขายล่วงหน้าได้มากกว่า 100 ล้านหยวน ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2025 โดยมังกรหยกเกือบจะแตะ 300 ล้านหยวนแล้ว ในขณะที่ Operation Dragon และ Bear in Fate มียอดขายล่วงหน้าอยู่ที่ 56 ล้านหยวน และ 39 ล้านหยวนตามลำดับ ข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนทุกอย่าง แต่ข้อมูลก็บอกอะไรได้หลายอย่างเช่นเดียวกัน เพื่อบรรลุผลดังกล่าว มังกรหยกไม่เพียงแค่อาศัยแฟนๆเท่านั้น แต่เห็นได้ชัดว่าคนทั่วไปก็ตั้งตารอเช่นเดียวกัน แต่ทำไมคิวหนังของมังกรหยกถึงมีน้อยนัก ในวันที่ 2 ของตรุษจีน หนังเรื่องมังกรหยกแซงหน้าเนจา กลายเป็นเรื่องแรกในตารางภาพยนตร์ เป็นการกลับมาทวงบัลลังก์จริงๆ ยอดจอง 100 ล้านก็ดังกึกก้อง โดยในวันแรกแซงหน้ามากกว่า 45.48 ล้านหยวน และยังครองอันดับหนึ่งมาโดยตลอด และรายงานศึก presale วันแรก บนทุกแพลตฟอร์ม หนังเรื่องมังกรหยกแซงหน้าด้วยรายได้ 69.7 ล้านหยวน ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย ต้องอาศัยตารางงานภาพยนตร์ ที่มีเพียง 17% ของหนังทั้ง 6 เรื่องเท่านั้น แต่ก็มีรายได้ทะลุบ็อกซ์ออฟฟิศสูงถึง 40% ซึ่งทำลายสถิติยอดจองภาพยนตร์ล่วงหน้า ในช่วงเทศกาลตรุษจีนหลายรายการ ตารางงานหนังก็เพิ่มขึ้นด้วย และผลลัพธ์ที่น่าประทับใจก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เข้าสู่รายการการค้นหายอดนิยม บนแพลตฟอร์มหลักๆ หลังจากเริ่มจำหน่ายล่วงหน้า ผลงานก็โดดเด่น เป็นผู้นำอย่างแข็งแกร่ง โดยคิดเป็นประมาณ 40% ของตลาด และมีความแข็งแกร่งอย่างน่าทึ่ง สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ตารางฉายภาพยนตร์ในปัจจุบัน และจำนวนการฉายภาพยนตร์ ของหนังเรื่องมังกรหยกนั้นไม่สูงมากนัก และมักจะติดอยู่ในอันดับที่ 4 ของตารางฉายภาพยนตร์ จากภาพยนตร์ 6 เรื่อง ในเทศกาลฤดูใบไม้ผลิมาตลอด ดังนั้น เมื่อตารางงานภาพยนตร์ไม่โดดเด่น จึงนับเป็นการตอบโต้ที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ ยอดขายล่วงหน้าอันดับหนึ่ง และเป็นเรื่องแรกที่ทะลุ 100 ล้านหยวนได้ สาธารณชนต่างก็ชื่นชอบก๊วยเจ๋ง เวอร์ชั่นของเสี่ยวจ้าน ก่อนหน้านี้ เสี่ยวจ้านเคยกล่าวไว้ว่า เขาสามารถพบคุณลักษณะหลายอย่าง ของเขาในตัวของก๊วยเจ๋งได้เช่น ความพากเพียร ความร่วมมือของเขากับผู้กำกับฉีเคอครั้งนี้ เรียกได้ว่า ราชาภาพยนตร์พบกับราชาภาพยนตร์อีกคนหนึ่ง เสี่ยวจ้านยังกล่าวอีกว่า เขาจะเรียนรู้จากผู้กำกับฉีเคอว่า เขาเป็นคนที่ทำงานหนัก และเขามีความรู้มากมาย เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ และการอุทิศตนสูง จากตัวอย่างยาวที่ 2 ของเรื่องมังกรหยก ที่เปิดตัวในวันที่ 20 มกราคม ก๊วยเจ๋งที่รับบทโดยเสี่ยวจ้าน และคานที่รับบทโดยบายตู มองหน้ากันเมื่อพวกเขาอยู่บนหลังม้า พ่อบุญธรรมและลูกชายที่เคยใจดีต่อกัน และน่ารัก ได้กลายเป็นสิ่งที่พวกเขาเป็นอยู่ทุกวันนี้ และเพื่อปกป้องความสงบสุขของผู้คนในโลก ก๊วยเจ๋งต้องเผชิญหน้ากับกองทหารหลายพันคน บนทุ่งหญ้าอย่างเด็ดเดี่ยว ศิลปะการต่อสู้ถือเป็นความฝันอันกล้าหาญของชาวจีนจำนวนนับไม่ถ้วน และจิตวิญญาณของศิลปะการต่อสู้ คือรหัสวัฒนธรรมสำหรับการปลุกสายเลือดจีนทั่วโลก ผู้กำกับฉีเคอได้ดัดแปลงผลงานของคุณกิมยงอีกครั้ง หลังจากผ่านไป 32 ปี เพื่อสัมผัสโลกแห่งความสงบ แม้ว่าหนังเรื่องมังกรหยกจะมีผลงานที่โดดเด่น นับตั้งแต่เปิดตัวก่อนการขาย โดยเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง คิดเป็นประมาณ 40% ของตลาด และความแข็งแกร่งนั้น ก็น่าทึ่งอย่างมากค่ะ แต่สิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวขวัญก็คือ ตารางงานปัจจุบันของภาพยนตร์เรื่องนี้ และจำนวนรอบการฉายในโรงหนังทั้งหมดก็ไม่สูงมากนัก และจำนวนการฉายภาพยนตร์ยังคงอยู่ในอันดับที่ 4 จากภาพยนตร์ทั้ง 6 เรื่อง ในช่วงเทศกาลฤดูใบไม้ผลิมาโดยตลอด ดังนั้น ชาวเน็ตจึงคิดว่า โรงหนังควรเพิ่มรอบฉายของหนังเรื่องมังกรหยกให้มากกว่านี้ แม้จะรู้ว่าคุณมีความชอบธรรมที่ยิ่งใหญ่อยู่ในใจ แต่คุณก็ไม่สามารถซ่อนความกังวลของคุณได้ แม่ของเขามีความรู้สึกกังวล เมื่อลูกชายเดินทางหลายพันไมล์ ความรักระหว่างแม่กับลูก แม่เสียน้ำตา เมื่อคิดถึงลูกชายที่กำลังจะเดินทาง และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ